ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับจาก จี จี เพชรบูรณ์นะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ Google Cloud Print นะครับ ถ้าพูดถึงถ้าแปลเป็นไทยก็คือการแชร์เครื่องพิมพ์ให้ไปอยู่บนระบบ Cloud Computing แล้วเดิมเนี่ยถ้าเรามี printer อยู่นะครับที่เครื่องที่เชื่อมต่อกับ พี ซี เนี่ยถ้าเราจะพิมพ์เนี่ยเราก็พิมพ์ได้เพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ แต่ถ้าเราทำการตั้งค่าให้ printer เครื่องนี้นะครับ โดยให้ไปอยู่บน Cloud Computing นะครับ จะทำให้ทุกคนที่อยู่บนเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเราแชร์เครื่องพิมพ์ให้เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถพิมพ์ได้ เรามาดูวิธีการเลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราไปที่แท็บด้านบนนะครับ ผมเปิดแท็บใหม่แล้วกันนะครับ แล้วให้พิมพ์คำว่า Google Chrome Device นะครับ Google Chrome Device เดี๋ยวผมซูมให้เห็นชัดๆนะครับเห็นไหมครับ Google Chrome Device นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Enter พอกด Enter เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่อุปกรณ์นะครับ ที่อยู่ในของ Google Chrome แล้วก็จะมีคำว่าเพิ่มเครื่องพิมพ์ในที่นี้ให้เราคลิกคำว่าเพิ่มเครื่องพิมพ์ พอคลิกเพิ่มเครื่องพิมพ์นะครับ Google Chrome ก็จะวิ่งไปที่บัญชีที่เป็นอีเมลของบัญชี Google แล้วกันนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้บัญชีที่ชื่อว่า จี จี เพชรบูรณ์ แอท หนองไผ่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ในการเพิ่มหรือใช้ในการแชร์เครื่องพิมพ์เข้าสู่ระบบ Cloud Computing พอคลิกเข้าไปผมขอใส่ password นะครับ พอใส่ password เสร็จแล้วนะครับเราก็จะวิ่งมาที่หน้า Google Cloud Print นะครับ เครื่องพิมพ์ที่ลงทะเบียน มันก็จะมีข้อมูลนะครับที่ที่เราเชื่อมต่ออยู่อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อที่เป็นเครื่องพิมพ์นะครับ ตอนนี้ผมจะแชร์เครื่องพิมพ์ที่ชื่อว่า Lexmark ตอนนี้เป็นเครื่องหมายถูกทุกอัน ผมก็ขอจะติ๊กเครื่องหมายถูกเฉพาะเครื่องที่ผมต้องการจะแชร์ ในส่วนตรงนี้นะครับลงทะเบียนเครื่องพิมพ์นะครับ ที่ฉันเชื่อมต่ออัตโนมัติเนี่ยนะครับ ก็ก็คลิกออกนะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่าเพิ่มเครื่องพิมพ์นะครับ นะครับ ติ๊กคำว่าเพิ่มเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้ พอคลิกเพิ่มเครื่องพิมพ์เป็นขั้นตอนที่เสร็จละนะครับ ก็คือขอบคุณคุณพร้อมที่ใช้งาน เพียงเท่านี้เองครับ printer ที่เราตั้งอยู่กับเครื่องเรา ก็ไปอยู่บนระบบ Cloud Computing แล้วเราก็สามารถแชร์นะครับ printer ให้กับใครก็ได้นะครับ ที่อยู่ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่มีบัญชีที่เป็น G ของ Google นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอีกวิธีนึงนะครับ ก็คือไปที่คำว่าจัดการเครื่องพิมพ์ของคุณ พอคลิกเข้าไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆครับคือการแชร์ สมมุติว่าอย่างที่ผมบอกว่าเรามี printer อยู่แล้ว เราจะแชร์ให้ใคร เช่น เราจะทำ printer ตัวนี้แชร์ให้สำหรับครูทั้งโรงเรียนทำการปริ้นนะครับหรือให้เด็กนักเรียนในห้องทั้งหมดนะหรือกำหนดสิทธิ์ให้เด็ก สามสี่ คนก็ได้นะวิธีการง่ายๆนะผมก็คลิกที่แชร์อ่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะแชร์นะให้เราทำการเลือก printer ก่อนก็ติ๊กเลือกแบบนี้นะครับ ติ๊กเลือก Lexmark อี สามหกศูนย์ เสร็จแล้วก็ติ๊กคำว่าแชร์ พอติ๊กคำว่าแชร์นะครับก็คือการตั้งค่าแชร์นะครับก็เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ จะแชร์ให้ใครบ้างนะครับ ในที่นี้ผมก็แชร์ให้ เค อาร์ ยู นะครับครู S แล้วก็แชร์ให้ครูข้างๆนะครับ คือครูไพโรจน์นะครับน่าจะ พี เอ ไอ นะครับโอเคนะครับ ก็แชร์ให้พอแชร์ให้เสร็จปุ๊บก็ดูครับ มันมีสามารถพิมพ์ได้กับสามารถจัดการได้ ตอนนี้บอกว่าให้อยู่ในโหมดของสามารถพิมพ์ได้อย่างเดียวก่อน ขั้นตอนสุดท้ายก็คลิกที่ปุ่มอะไรครับ ปุ่มแชร์แล้วก็กดปิดครับ เพียงเท่านี้ครับ printer เรานะครับที่วางอยู่โต๊ะเรา จากที่เราเคยพิมพ์อยู่คนเดียว ต่อไปนี้จะสามารถแชร์ให้กับใครก็ได้นะครับ ที่อยู่บนบัญชีที่มีบัญชี Google นะครับ ผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเรานะครับ ไม่มากก็น้อย วันนี้ จี จี เพชรบูรณ์ก็ขอฝากสิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับการแชร์ printer โดยใช้ Google Cloud Print ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ